สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสวนของคุณปิยพรใช่ไหม
ครับ
คุณปิยพรเนาะอันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับสวนของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยปลูกแซมกับยางพาราไม้ฮวงหัวลี่นี่คือไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะฮะแพงที่สุดอันดับหนึ่งเลยในตลาดจีนแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุด1 ใน 3อันดับแรกของไม้ที่แพงที่สุดในโลกตัวนี้ปลูกเข้ามาเนี่ยคือเราขายแก่นไม้นะครับขายแก่นไม้ข้างในเนี่ย แล้วมันเป็นสายพันธุ์ที่มันเข้าแก่นเร็วมากนะครับไม่เกิน3 ปีนี่เข้าแก่นแน่นอนนะเมื่อวานนี้เราไปดูมาแล้วเนาะที่อำเภอ
อำเภอวิภาวดีกับท่าฉาง
วิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกันนะฮะเมื่อวานนี้เข้าแก่นเรียบร้อยแล้วถ้าเข้าแก่นปุ๊บนี่คือเงินมาแล้วนะครับ มูลค่านะครับมูลค่าของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย10 ปีผ่านไปนะครับในตลาดจีนต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อต้นนะครับคือแพงกว่าอย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลยแหละแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยถ้าสมมติว่าตีต่ำๆต้นละ 10,000 บาทนะครับตีเท่ากับพยุงไทยเลย ก็จะตกประมาณต้นละ 10,000 บาทในเวลาแค่10 ปีนะครับต้นละ 10,000 บาทเนี่ยที่นี่ปลูกไปกี่ต้นแล้วฮะ
500ค่ะ
500 ต้นใช่ไหมฮะ500 ต้นเนี่ยจะเป็นเงินอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า5 ล้านบาทนะครับแน่นอนอันนี้คือขั้นต่ำนี่5 ล้านบาทเฉพาะไม้ชนิดนี้นะอันนี้เราสามารถที่จะปลูกแซมพืชอย่างอื่นได้เมื่อวานเราก็ไปดูที่แซมสวนปาล์ม
สวนปาล์ม
นะสวนปาล์มอันนี้แซม
ยางพารา
ยางพาราใช่ไหมฮะยางพารากับตัวนี้ปลูกพร้อมกันไหมฮะ
พร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันใช่ไหมฮะ
พร้อม
ก็3 ปี
ครับ
อายุประมาณ3 ปีนะครับอันนี้ปลูกแบบดูแลเหมือนยางพาราเลยนะครับท่านผู้ชมลองดูฮะข้างหลังนี่เป็นยางพาราแซมกัน มันก็จะมีโตมั่งไม่โตมั่งนะครับก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆเจริญเติบโตไปใส่ปุ๋ยไปนะฮะยางพาราก็ไม่ได้โตเสมอกันเหมือนกันนะยางพารา
ครับไม่ได้ดูแลสวน
ครับ
ดูแลน้อย
ก็เป็นแบบธรรมชาติ
ครับ
ครับเป็นธรรมชาติให้โตขึ้นมาเลยอันนี้อำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานีนี่ใกล้อำเภออะไรนะ
ฝั่งโน้นคือคีรัตนะที่เราขี่มาคีรัต
คีรีรัตน์นะฮะ
คีรัตนิคมค่ะ
คีรีรัตน์นิคมที่มีเขื่อนเชี่ยวหลานใช่ไหม
สถานคือตาขุน
อ๋อตาขุน
อีกอำเภอหนึ่งมีตาขุนแล้วก็คีรัตแล้วก็พุนพิน
พุนบิน
อ๋อแต่ก็จะอยู่ไล่ๆกันมานะครับแสดงว่าพื้นที่เขตนี้ก็อุดมสมบูรณ์มาจากเขื่อนเหมือนกันนะฮะได้รับอิทธิพลน้ำมาก็ฝนตกดีนะฮะฝนตกดีแถวนี้มันเป็นพืชแห่งความหวังของเกษตรกรนะครับทั่วทั้งประเทศไทยตอนนี้เจ้าของสวนคือคุณปิยพร
ได้เลย
ปิยพรค่ะที่ปลูก
ใช่ไหม คุณปิยพร
ที่เราแวะไปเยี่ยมมาแล้ว
ครับ
ที่มากับพี่พงษ์เวลาและพี่ส้มอะค่ะ
อ๋อ อันนั้นที่เราไปดูมาคือไปดูแปลงนู้นมาแล้วแล้วแปลงนี้ก็เราก็มาดูอีกทีนึงนะครับตัวนี้นะครับเป็นพืชที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดเกษตรกรทางบ้านนะครับท่านลองดูนะว่ามันสามารถปลูกคู่กับยางพาราได้ไหมก็เห็นนะฮะเห็นได้ชัดเลยสวนนี้ปลูกคู่กับยางพาราได้แล้วไม้ชนิดนี้นะครับมันเป็นพืชแห่งความหวังของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยตอนนี้มีแก่นแล้วนะครับ เราไปดูที่วิภาวดีนี่คือใหญ่กว่านี้นิดนึงเนาะแต่อายุประมาณ3ปี
ใช่ค่ะ
อายุประมาณ3ปีเท่ากันนะฮะเท่ากันกับตัวนี้เลยนะครับแต่ตัวนั้นดูแลดีมาก
อืม
เส้นผ่าศูนย์กลางต้นจะใหญ่กว่านี้หน่อย
โอ้
แล้วมันเริ่มเข้าแก่นแล้ว รู้ไหมครับว่าแก่นตัวนั้นนะแก่นไม้เนี่ยกิโลกรัมละ500 บาทขั้นต่ำ
อืม
คราวนี้ต้นหนึ่งเนี่ยปลูก10ปีมันก็จะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 20-40 กิโลแก่นไม้
ข้างในข้างในมันก็ใหญ่ใหญ่อย่างนี้มาก
อ๋อ
ข้างในก็มีใหญ่กว่านี้
ครับ
อ๋อโอเคแสดงว่าปลูกได้นะครับในเขตนี้เนี่ยปลูกได้แน่นอนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้นะครับแจ้งข่าวดีนิดนึงนะครับตอนนี้เรามีบริษัทหงมู่ไชน่านะฮะหงมู่ไชน่านี่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของการตลาดไม้ชนิดนี้ปลูกไปแล้วขายได้นะครับส่งไปขายยังประเทศจีนหงมู่ไชน่าเนี่ยเปิดอยู่ที่เกาะไหหลำประเทศจีนเลยนะฮะเป็นตัวนั้นเป็นตลาดปลายทางของการปลูกไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศไทยประเทศลาวแล้วก็สหภาพเมียนมาปลูกมาปุ๊บส่งมาที่หงมู่อินเตอร์นะครับหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนลและหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนลก็จะส่งไปขายยังหงมู่ไชน่าในประเทศจีนต่อไปมูลค่าเพิ่มของไม้ชนิดนี้ต้นละ10,000 บาทเนี่ยเป็นแค่ขั้นต้นนะฮะเป็นแค่ขั้นต้นแต่ว่าราคาจริงก็คือเราซื้อ ตามราคาจริงในตลาดณเวลานั้นๆนะครับอาจจะเป็นต้นละ 15,000 20,000 ก็ว่ากันไปนะฮะตามตลาดเลย ตามราคานั้นๆเลยพี่ใหญ่ครับ เราจะต้องไปดูแลอีกกี่จังหวัดครับเนี่ยหลายจังหวัดเลยทางภาคใต้
เดี๋ยวเราลงไปทั่วทุกจังหวัดในภาคใต้
แล้ววันนี้มีสัมมนาด้วย
มีสัมมนาที่ตรังค่ะ
ครับสัมมนาที่จังหวัดตรังนะฮะวันที่ 26 นี้ก็จะมีสัมมนาที่นั่นนะครับสัมมนาเรื่องการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเครือข่ายผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เพื่อการส่งออกแห่งประเทศไทยตอนนี้จัดมาเป็นเครือข่ายเลยนะครับเรียบร้อยแล้วก็คือว่าทุกคนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เรามารวมกลุ่มกันนะฮะคุยถึงเรื่องการตลาดคุยถึงเรื่องการปลูกคุยถึงเรื่องการขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกยังไงนะครับถ้าปลูกเสร็จเรียบร้อยเราต้องมีตลาดไว้รองรับเรียบร้อยตอนนี้คือมันเข้าแก่นแล้วทุกภูมิภาคของประเทศไทยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานกลางใต้นะครับเราตามไปดูหมดแล้วไม้ที่ปลูกมา3ปีเข้าแก่นทั้งนั้นเลยนะทุกภูมิภาคของประเทศไทยเดี๋ยวจากนี้ไปเราไปที่ไหนฮะ
เดี๋ยวเราไปสุราษฎร์นี่แหละค่ะ
สุราษฎร์ใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ตีเข้าทุ่งสงแล้วก็ไปตรัง
อ๋อยังมีสุราษฎร์นี่จังหวัดใหญ่มากเนาะเราไปดูมาไม่รู้กี่อำเภอแล้วเยอะมากนะฮะ
19อำเภอ
19อำเภอวิภาวดีท่าฉางเนี่ยเยอะ เยอะกว่าที่อื่นเลย
เรามีแวะชัยยามาแล้วท่าฉางแล้วก็วิภาวดีใช่ไหมคะเมื่อวานมีคีรัตด้วย
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ตาขุน
อืม
ครับตาขุน
แล้ววันนี้คุณพิน
โอ้จะครึ่งจังหวัดแล้วนะฮะครึ่งจังหวัดแล้วที่ปลูก
อืม
แต่ที่แน่ๆ77จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ปลูกนะครับตอนนี้ปลูกไปแล้วเราส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกไปแล้วประมาณ4ล้านต้นนะฮะ4ล้านต้นนี่บอกเลยนำรายได้เข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยเยอะมากนะครับ เยอะมากแน่นอน 100% หลายหมื่นล้านบาทแน่นอนเพราะว่าไม้ชนิดนี้มันแพงที่สุดในตลาดจีนแล้วเราปลูกไม้ที่แพงที่สุดยังไงก็มีตลาดแน่นอน 100% แล้วมั่นใจว่าหงมู่ ไปดูแลเกษตรกรไม่ว่าท่านจะอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนของประเทศไทยนะครับเราจะตามไปดูท่านแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ